สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้สั่งคอมพิวเตอร์ออนไลน์มานะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องให้ทุกคนได้ดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยสั่งคอมออนไลน์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือคอมประกอบนะคะ มาแกะดูข้างในกันเลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรอะการ์ดจอปะใช่ไหมเออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นกล่องเปล่านะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือร้านแพ็คสินค้ามาดีมากนะคะ ทุกคนดูเอานะ ใครที่ดูเป็น คือดูไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่า สั่งมาเพื่อที่จะมาเล่นนะคะ เล่นแล้วก็ทำงาน อันนี้กล่องพัดลม ในร้านนะคือเขาจะให้เราเลือกเองนะว่าต้องการเคสแบบไหนคือแล้วก็สีอะไร มันมีสีขาวสีดำแต่เราเลือกสีขาว อันนี้คือจอคอมพิวเตอร์นะคะ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ใหญ่มากนะทุกคน มันก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่ทางร้านเขาแถมมานะคะ แล้วก็จะในกล่องคีย์บอร์ดก็จะมีพวกเมาส์พวกอะไร อันนี้คืออะไรอะ ซี พี ยู นะ อันนี้มันหนักนะ ต้อง ต้องใช้แรงยก ยกไม่ได้ เดี๋ยวต้อง อันนี้อะไรอะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย คือซื้อคอมก็ไม่ได้ดูรายละเอียด รู้แค่ว่าเอาที่มันแพงที่สุด ราคาแพงที่สุด อันนี้ ซี พี ยู นะคะทุกคน ร้านก็แพ็คมาอย่างดี ตอนแรกที่ตัดสินใจซื้อก็คือ เออ ต้องการใช้คอมเนาะ เพื่อจะมาเล่นเกม แล้วก็มาทำงานตัดต่อคลิปอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็ เออ เข้าไปดูร้านเนาะ ค้นหา อันนี้สั่งผ่าน Shopee นะคะ ได้มาในราคาที่มัน ก็ ก็ไม่ได้ถูกมาก ไม่ได้แพงมาก ราคาพอดีพอดี อันนี้ก็เป็นจอนะ แล้วอันนี้กำลังแกะจอให้ดู อันข้างในนะทุกคน อันนี้คือแพ็คมาดีจริงๆนะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเออเขาจะแพ็คมาดีขนาดนี้ คือเราก็ไม่เคยซื้อเนาะว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ สั่งแบบนี้ของแบบนี้คือการขนส่งมันก็ มีส่วนทำให้ของเสียหาย แต่ทางร้านเขาแพ็คมาดี หายห่วงเลย อันนี้ก็คือ หน้าจอ หน้าจอคอม อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรอะ สายชาร์จ อันนี้ก็มาประกอบ ประกอบเองนะคะ แค่เสียบหน้าไอเอาเอาน็อตมาไขให้มันเข้า แล้วก็ใช้ได้เลย ตอนแรกก็คือ ต่อสายนู่นนี่นั่นไม่เป็นนะ เพราะว่าไม่เคยซื้อคอมส่วนมากใช้โน้ตบุ๊กนะ ทีนี้ก็ปรึกษาทางร้านเขาว่า เออพี่ติดทำยังไงอะไรเงี้ย พี่เขาบอกดีมากเลยนะ คือปรึกษาดี ตรงนี้ก็เขายัด อ่า อันนี้มาให้นะ แบบว่ากันกระแทกเนาะ เราก็ต้องแกะออก อันนี้คือข้างใน แกะออกมาแล้วก็ประกอบคืน ดูก็มีนักสำรวจมานะคะ นักสำรวจก็เออถ่ายนักสำรวจก่อน แล้วก็ปิดนะคะ ระวังฝุ่น เข้าไปด้วย แล้วก็ขนแมวเนี่ยก็ต้องระวัง คือน้องคือแบบชอบมายุ่งอะไรเงี้ยเวลาเราแกะของพัสดุอะคือชอบมากเลย ทีนี้เราก็ปิดปิดให้หมดเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าเอาที่มันดีที่สุดคุณภาพดีที่สุดที่ อันนี้คือมันมาใหม่เลยนะทุกคน มันออกมาใหม่เลย เราก็เลือกที่จะเอาใหม่ล่าสุด อันนี้ก็ไม่รู้อะไรแถมมา ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ อันนี้คือ สี เราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะคะทุกคน ว่าเราชอบสีไหนอะไร เราก็เลือกสี ที่เราชอบนะ แต่ของแต่ของเราอะเราชอบสีที่มันสบายตาแล้วก็ไม่ไฟกระพริบ มีหลายสีนะทุกคน อันนี้คือกดลองเล่นก่อนนะว่าเออไหนที่มัน เข้ากับเรา สวยนะทุกคน คือตอนที่เราเห็นตอนแรกนะ กดเล่นกดอะไร เราดีใจมากรู้สึกว่า เออ เราไม่เสียดายเงินที่ซื้อไปเลย เพราะเราได้ของ คุณภาพที่ดี แล้วก็ไม่คิดว่า ก็คือสั่งของออนไลน์ก็ต้องทำใจอะเนาะ แต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องกังวลอะไรเลย ได้ของดีแล้วก็ ถูกใจ อะไรลูก อ่า อันนี้ก็เป็นสีขาว สีแดง โอ้โห มัน มันแดงแปรดเกินไป เราชอบสีไหนแล้วก็เอาสีนั้นนะ อันนี้คือกดให้ดูเฉยๆว่าสีมันเยอะมากแค่ไหน ทุกคนดูนะคะ แทนแทน ก็คือ อื้อ สวยจริงๆ คอมออนไลน์นะคะทุกคน สั่งของออนไลน์ได้ของอย่างนี้เลย ถามว่าตอนซื้อมีใครแนะนำไหม ไม่มีเลยนะคะ ถามที่ร้านได้เลยนะคะ ที่ร้านเขาประกอบติดตั้งมาให้หมดแล้วนะ แค่มาเปิดเครื่องต่อสาย อันนี้คือน้องแมวนะคะ เขาเห็นเพื่อนเขาก็ทักทายกัน อันนี้โหลดเกมมาไว้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ แค่มาเปิดกล่อง สั่งของออนไลน์ให้ดูนะคะ เพราะว่า คอมมันราคาแพงอยู่แล้วเนาะ ก็ขอฝากคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ